จ้าวแห่งยุทธภัณฑ์ ตอนที่ 1812 ให้เสียงภาคไทยโดยมนุษย์ หลังจากชวนย้ายสถานที่กริดเปิดเผยสาเหตุของการมาเยือน จิตรังสรรค์กันด้วย ใบหน้าของฮายาเตะกับบีบันที่ฟังอย่างตั้งอกตั้งใจนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความชื่นชม ยุทธภัณฑ์ที่สร้างมาจากร่างกายของมังกรโบราณ ต่อให้ย้อนกลับไปนับรวมโลกทุกๆใบที่เคยถูกทำลาย สนธยาก็ยังถือว่าเป็นผลงานชิ้นแรกอย่างแท้จริง ยุทธภัณฑ์ในระดับนี้ไม่มีและไม่สามารถถือกำเนิดได้ในโลกก่อนหน้านี้ แต่กฤษนั้นกลับประกาศว่าตนสามารถสร้างอาวุธที่ยอดเยี่ยมยิ่งกว่าสนธยา โดยการเพิ่มจินตภาพของผู้ผลิตและผู้ใช้งานเข้าไป เพื่อทำการรังสรรค์วัตถุดิบที่ดียิ่งกว่าของเดิม ในทางทฤษฎีแล้ว มันคืออาวุธลำดับชั้นสูงสุด ข้าได้อยากเห็นผลลัพธ์อยู่หรอก แต่เกรงว่าท่านฮายาเตะคง ไม่ต้องการอาวุธหรือว่าชุดเกราะ บีบันนั้นยิ้มเจือน ดาบพิฆาตมังกร อาวุธคู่กายฮายาเตะ ซึ่งเผ่ามังกรทั้งปวงต่างก็หวาดหวั่น มันไม่ใช่วัตถุทางกายภาพ แต่เป็นเพียงแค่แนวความคิด โดยที่มีบ่อเกิดมาจากจินตภาพของฮายาเตะ โดยสามารถตอบสนองความคิดของเจ้าของได้ตลอดเวลา ทั้งในฐานะดาบสำหรับฟาดฟันมังกร และชุดเกราะสำหรับปกป้องชีวิต น่าเสียดายนะ จินตภาพของข้านั้นไม่เหมาะกับศาสตรามังกร จุดเด่นและคุณสมบัติสำคัญที่สุดของดาบพิฆาตมังกร คือการขจัดพลังของมังกร วัตถุประสงค์แตกต่างไปจากศาสตราและชุดเกราะมังกรที่อัดแน่นเอาไว้ด้วยพลังของมังกร แน่นอนว่ามันเข้ากันไม่ได้เลย หากฮายาเตะกวัดแกว่งศาสตรามังกร มันจะไม่มีค่าต่างอะไรไปกับดาบธรรมดา จริงอยู่ว่าการข่มปราณพิฆาตมังกรจะช่วยดึงเอาศักยภาพของศาสตรามังกรได้จนถึงขีดสุด แต่ว่าฮายาเตะที่ปราศจากปราณพิฆาตมังกร เขาก็ไม่ใช่นักล่ามังกรอีกต่อไป ความสามารถที่เกี่ยวข้องกัน มันก็จะสูญเปล่าไปด้วย อย่าลืมสิ งานของช่างตีเหล็กก็คือการตอบสนองความต้องการของลูกค้า อย่างน้อยๆก็ให้ฉันสร้างชุดเกราะให้นายเถอะ อันที่จริงกริดน่ะ ไม่มีความคิดที่จะสร้างดาบให้กับฮายาเตะอยู่แล้ว ในเมื่อเคยเห็นอานุภาพของดาบพิฆาตมังกรกับสายตาของตัวเองอยู่หลายครั้ง แถมสิ่งนั้นยังเคยช่วยชีวิต แล้วยังจะกล้าสร้างอาวุธใหม่มาแทนที่งั้นเหรอ ไม่มีทางแน่นอน เหมือนแต่จะบ้าบิ่นจนโง่เขลา แน่นอนว่าตอนแรกกริดนั้นมีแผนสร้างอาวุธขึ้นมาเพื่อทำการช่วยเกื้อกูลดาบพิฆาตมังกรไม่ใช่การทดแทน แต่ว่าเมื่อลองไตร่ตรองดูถึงจุดๆหนึ่งเขาก็ล้มเลิกความคิดไป เป็นเพราะว่าไม่ว่าจะมองยังไงก็แล้วแต่ศาสตรามังกรมันก็ไม่มีทางเข้ากันกับฮายาเตะได้เลย การถือดึงดันที่จะสร้างอาวุธที่ดีกว่าดาบพิฆาตมังกรขึ้นมามันเป็นการสิ้นเปลืองสมองโดยเปล่าประโยชน์อย่างแท้จริง แต่ไม่ใช่กับชุดเกราะ ค่อนข้างชัดเจนว่าชุดเกราะคุมกายที่ฮายาเตะสร้างจากปานพิฆาตมังกรนั้นมีขีดจำกัดอยู่ นั่นคือข้อเท็จจริงที่คอเกลค้นพบได้จากการย้อนดูวิดีโอในขณะที่ตนทำการผนึกกำลังกับแมรี่โรสและฮายาเตะเพื่อต้านทานบันเฮเลีย ประการแรก เมื่อฮายาเตะสร้างเกราะสำหรับคุมกายอำนาจของดาบพิฆาตมังกรจะลดลงอย่างชัดเจน เป็นเพราะว่าเขาต้องแบ่งปานพิฆาตมังกรเพื่อเอาไปใช้ ประการที่ 2 เกราะคุมกายยังคงมีขีดจำกัดแม้ว่าจะแบ่งปานพิฆาตมังกรเพื่อไปใช้ก็ตาม จริงอยู่ว่าฮายาเตะอาจแบ่งปานพิฆาตมังกรไปใช้สร้างเกราะเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของทั้งหมด แต่กริดนั้นสันนิษฐานว่าถึงแม้อีกฝ่ายจะนำปานพิฆาตมังกรทั้งหมดเพื่อมาใช้สร้างเกราะก็ตามประสิทธิภาพของมันก็คงจะเพิ่มขึ้นไม่มากเท่าไหร่นัก เป็นเพราะว่า ถ้าฮายาเตะมั่นใจในเกราะคุมกายก็คงไม่หวาดกลัวมังกรมาเนิ่นนานถึงขนาดนี้ ฮายาเตะอาจเป็นตัวตนสมบูรณ์แต่เขาก็เป็นเพียงแค่มนุษย์ กล่าวอีกนัยหนึ่งชายผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งควรค่าแก่การเคารพนับถือรายนี้นั้นยังไม่อาจที่จะเป็นอิสระจากความตายได้ นักล่ามังกร เหตุผลที่เขาเอาแต่ซ่อนตัวแม้ว่าจะได้ครอบครองสมญานามเพียงแค่หนึ่งเดียวในโลก เป็นเพราะมันไม่ได้สมบูรณ์แบบ จุดอ่อนอันใหญ่หลวงก็คือศักยภาพในการปกป้องตัวเอง ฉันอยากจะปลดปล่อยนายจากภัยคุกคามที่อาจฆ่าชีวิต แม้ว่าจะเล็กน้อยก็ยังดีนะ แน่นอนว่ากริดไม่สามารถผลิตชุดเกราะที่ทำให้เป้าหมายเป็นอมตะหรือว่าคงกระพัน แต่ว่าเขาสามารถผลิตชุดเกราะที่ทำให้ศัตรูต้องตั้งคำถามขึ้นมาว่าไอเวนนี่มันเป็นแมลงสาบหรือเปล่า ด้วยสิ่งที่ถูกร่ำเรียนมาจากเฮกเซเทียและขานนั่นเอง เมื่ออาศัยเทคนิคที่แบ่งเกล็ดของชาวก้าออกเป็นนับร้อยชิ้นด้วยความร้อนจากเปลวไฟเพียงแค่อย่างเดียว เทคนิคใหม่ล่าสุดซึ่งอัดแน่นอยู่ในชุดเกราะมังกรเพลิงที่กริดกำลังสวม หลักการสำคัญไม่ใช่การค่อยๆหลอมเกล็ด แต่เป็นการทำให้เกล็ดแตกออกจากกันด้วยความร้อนสูงเฉียบพลัน โดยที่ไม่ถึงจุดที่ทำให้เกล็ดนั้นไหม้เกรียม เมื่อพลังไฟอันพุ่งพล่านหักเกล็ดให้แตกออกจากกันเหมือนกับเศษแก้ว เซลล์ในเกล็ดจะเกร็งตัวฉับพลันจนทำให้ผิวของวัสดุแข็งขึ้น ถ้าหากคิดจะถักเกล็ดแข็งๆที่ถูกฉีกจนกระทั่งเป็นแผ่นบางให้เสร็จก่อนที่พวกมันจะกลับมาแข็งตัวหรือไม่เกรียม ช่างตีเหล็กจำเป็นจะต้องอาศัยสมาธิ ความว่องไว และความชำนาญมือในระดับสูงสุด ซึ่งแม้แต่เฮกเซเทียก็ยังทำเกล็ดเสียไปนับสิบๆแผ่น ระดับเทพแห่งการตีเหล็กยังต้องพึ่งพากริดและข่านเพื่อทำให้ชุดเกราะมังกรเพลิงออกมาสมบูรณ์แบบได้ แต่ทว่า เราทำได้ กริดนั้นมั่นใจว่าเขาสามารถจัดการเรื่องนี้ได้ด้วยตัวคนเดียว เป็นความเชื่อที่มีรากเหง้าจากคุณสมบัติของดราก้อนไนท์ซึ่งช่วยเพิ่มค่าสถานะทุกชนิดขึ้น3เท่า ใช่แล้วกริดในโหมดดราก้อนไนท์จะมีค่าความชำนาญมือเพิ่มจากปกติถึง3เท่า ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นจำนวนที่เหนือยิ่งกว่าเฮกเซเทียเทพแห่งการตีเหล็ก กริดสามารถผลิตผลงานที่ต้องใช้3คนได้ตามลำพัง นอกจากนั้นยังมีหลักประกันอื่นเข้ามาร่วมด้วย ประสบการณ์ขณะที่สร้างเกราะมังกรเพลิงได้ถูกบันทึกเอาไว้ในเมนูผลิตอัตโนมัติ ถ้าหากพึ่งพาค่าสถานะที่เพิ่มขึ้น3เท่าแล้วยังสานเกล็ดของชาวก้าไม่ทันเวลา ปัญหาดังกล่าวจะถูกแก้ไขด้วยการใช้เมนูผลิตอัตโนมัติเพื่อลดเวลาลง ซึ่งแน่นอนว่าเนี่ยมันก็เป็นแค่แผนสำรองเท่านั้น เป็นเพราะว่าเมนูผลิตอัตโนมัติจะทำให้ไอเทมนั้นสูญเสียคุณภาพไป ที่จริง ก็มีวิธีง่ายๆอย่างการชวนเฮกเซเทียมาช่วยสร้าง แต่ว่าโลกจินตภาพคือพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละบุคคล มีหลายสิ่งถูกซุกซ่อนเอาไว้ในนั้น ถ้าหากมองผิวเผินอาจจะเรียกมันว่าเป็นด้านมืดของแต่ละคน แต่ว่าในความเป็นจริง มันคือทุกด้านของคนคนนั้น มันจึงถือเป็นไพ่ตาย การเปิดจินตภาพต่อหน้าศัตรู นั่นเท่ากับเป็นการประกาศว่าฉันจะฆ่าแก ทุกครั้งที่กิจจะเข้าไปในโลกจินตภาพของอัครสาวก เขาจะทำการขออนุญาตอย่างสุภาพ เพราะรู้ดีว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ ลำพังตัวกริดเองก็ลำบากใจมากแล้ว ที่ต้องลุกล้ำจินตภาพของฮายาเตะ ยังจะกล้าให้เฮกเซเทียเข้าไปอีกคนงั้นเหรอ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เถอะ สิ่งนี้มันหลุดกรอบสามัญสำนึกไปไกลเกินไป ในมุมมองของฮายาเตะ เขาคงเกิดคำถามขึ้นมาในใจ ว่าทำไมถึงต้องเชื่อใจคนแปลกหน้าด้วยล่ะ ความดีความชอบที่เราสั่งสมมาจะปลิวหายไปกับสายลมทันทีเลย แต่ว่าในความเป็นจริง เข้าใจแล้ว นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับความกรุณาจากท่าน ฮายาเตะนั้นอนุญาตออกมาอย่างง่ายดาย ชุดเกราะที่ช่วยทำให้เขาไม่ต้องพึ่งพาปราณพิฆาตมังกร ฮายาเตะปรารถนามันเหนือสิ่งอื่นใดมาโดยตลอด และนอกจากนั้นเขายังเคารพกริดด้วยความเชื่อใจ จึงไม่มีความลังเลที่จะเปิดจินตภาพเพื่อต้อนรับกริด แต่ว่าปัญหาก็คือ ระวังด้วย จินตภาพของข้านั้นรับมือไม่ง่าย ฉันเตรียมใจไว้แล้ว ย้อนกลับไปในอดีตฮายาเตะเคยมอบปราณดาบอนันต์ให้กับกริด เป็นปราณดาบจากจินตภาพของฮายาเตะเองแต่ตอนนี้กริดนั้นได้รับรู้แล้วว่าปราณดาบอนันต์เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆของโลกจินตภาพฮายาเตะเท่านั้นกริดนั้นมั่นใจ โลกจินตภาพของฮายาเตะต้องมีมังกรอยู่แน่นอนแค่ไม่รู้ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน มันคือเหตุผลที่ทำให้กริดนั้นกล้าเดิมพันว่าตนจะเข้าโหมดดราก้อนไนท์ได้ในมิตินี้ ขอแค่เข้าโหมดดราก้อนไนท์สำเร็จไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์แบบไหนก็คงรับมือได้หมดนั่นแหละ เรือนผมของกริดเริ่มพัดกระพือ พลังเทพสีส้มสั่นไหวไปพร้อมๆกันส่งผลทำให้เส้นผมสีดำขลับของกริดนั้นดูยาวสลวยยังเป็นธรรมชาตินี่โฆษณายาสระผมหรือเปล่าเนี่ย ตัวจริงของคลื่นที่พัดผ่านไปรอบตัวคือปราณดาบซึ่งแผ่ออกจากร่างกายของฮายาเตะ คลื่นปราณดาบอันท่วมท้นราวกับไม่มีวันหมดเปลี่ยนให้มิติแห่งนี้ดูคล้ายกับโลกใต้ทะเล ขณะกริดสังเกตเห็นปราณดาบพิฆาตมังกรที่แทรกซึมอยู่ท่ามกลางหมู่คลื่น ติ้ง ท่านเข้าสู่โลกจินตภาพของฮายาเตะสุสานมังกร คุณสมบัติบางอย่างของดาบมังกรเพลิงถูกผนึก คุณสมบัติบางอย่างของดาบนากูเซลถูกผนึก คุณสมบัติบางอย่างของสนธยาถูกผนึก คุณสมบัติบางอย่างของพลิกฟ้าถูกผนึก คุณสมบัติบางอย่างของแขนมังกรเพลิงอีฟรีตถูกผนึก คุณสมบัติบางอย่างของเศียรมังกรพรางตาคานเบลถูกผนึก คุณสมบัติบางอย่างของชุดเกราะมังกรเพลิงถูกผนึก คุณสมบัติบางอย่าง แล้วก็จุดๆๆทุกคน แล้วก็จุดๆๆขณะที่ทิวทัศน์รอบตัวกริดเปลี่ยนแปลงมากในเวลาสั้นๆข้อความแจ้งเตือนก็ผุดเรียงขึ้นเป็นตับ ราวกับกำลังร้องเตือนอย่างเร่งด่วน คุณสมบัติที่เกี่ยวข้องกับมังกรถูกผนึกเอาไว้ทั้งหมด จินตภาพของนักล่ามังกรย่อมไม่อนุญาตให้พลังของมังกรได้เฉิดฉาย สุดยอดเลย มันเป็นจินตภาพที่ทรงพลังจนแทบไม่อยากเชื่อแม้ว่าจะได้เห็นด้วยตาตัวเอง เข้าใจแล้วว่าทำไมเหล่ามังกรถึงได้หมกมุ่นอยู่กับฮายาเตะนักหนา บนทิวเขาที่มียอดเขาสูงสิ่งที่มองเห็นอยู่รอบสันเขาก็คือปุยเมฆไม่ใช่พื้นดิน มันเป็นภูมิประเทศที่ทั้งสูงและคับแคบ อย่างกับมีเอาไว้ให้เซียนแบบยอรังได้ฝึกฝนตนเอง เสียงร้องของมังกรดังแว่วมาจากที่ไหนสักที่หนึ่งไกลๆเมื่อกฤษหันไปมอง ในจุดที่ห่างไกลจนยากจะกะเกณฑ์ระยะทางได้ เขาก็ได้เห็นกับเงาดำขนาดมหึมาของมังกรที่ปกคลุมท้องฟ้าเอาไว้ฟากหนึ่ง เงาดังกล่าวถูกบั่นเสียนอย่างโหดร้าย ปานพิฆาตมังกรที่ก่อตัวเป็นรูปใบดาบตัดลำคอยาวหนาของมังกรจนขาดในรวดเดียว แต่เพียงไม่นานนักเงามังกรที่ส่งเสียงร้องมันก็ฟื้นฟูลำคอกลับมา และใบดาบพิฆาตมังกรก็ทำแบบเดิมกริดตอนนี้อาจสัมผัสถึงเจตนาฆ่าหรือความเกลียดชัง มันมอบความรู้สึกที่ใกล้เคียงกับเครื่องจักร หน้าที่ นี่คือ ภาระผูกพันของนักล่ามังกรเหรอ ฉากการสังหารมังกรซ้ำไปซ้ำมาคงมีเอาไว้เพื่อบรรเทาความกดดัน ขณะที่กริดตีความทิวทัศน์ในจุดห่างไกลเสียงร้องใหม่ก็ดังมาจากตำแหน่งอื่น เขาหันไปมองตามเสียงและคราวนี้ก็ได้เห็นเงาของมังกรจำนวนมากมาย ฝูงเงาที่เติมเต็มทั่วท้องฟ้า เงาทุกตัวถูกสังหารด้วยวิธีการที่ต่างกันกริดนั้นรู้สึกเหมือนจิตใจของตัวเองกำลังทุกข์ทรมานจากเสียงร้องเหล่านั้น ไม่ใช่แค่ความรู้สึก สุสานมังกร จินตภาพของฮายาเตะปฏิเสธกริด หรือระบุให้ชัดคือมันปฏิเสธดราก้อนไนท์ รากเหง้าของจินตภาพข่มขวัญกริดด้วยท่าที่ไม่เป็นมิตร แต่ด้วยท่าทีนะ รากเหง้าของจินตภาพของฮายาเตะนั้นข่มขวัญกริดด้วยท่าทีที่ไม่เป็นมิตร ถ้าหากไม่มีฮายาเตะอยู่ด้วย ปราณพิฆาตมังกรที่ดับลมหายใจมังกรในรูปแบบต่างๆคงจะพรั่งพรูเข้าหากริดอย่างไร้ความปราณี และที่แย่ไปกว่านั้น ติ้ง สมญานามดราก้อนไนท์ถูกผนึก แม้แต่อำนาจของดราก้อนไนท์ก็ยังใช้การไม่ได้ ให้ข้าช่วยอะไรไหม ฮายาเตะผู้คอยระงับปราณพิฆาตมังกรที่กำลังสั่นด้วยความเกรี้ยวกราดหันมาถามกริดตอบกลับไปอย่างยากลำบาก แค่ อยู่เฉยๆก็พอ แต่ไหนแต่ไรการผลิตไอเทมด้วยจิตรังสรรค์ที่กริดทำร่วมกันกับอัครสาวกล้วนได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าของจินตภาพทั้งนั้น อัครสาวกทุกคนจะใช้พลังงานภายในมิติเหล่านั้นช่วยหล่อหลอมและขึ้นรูปเกล็ดกับกระดูกของชาวกา แต่ว่าสำหรับฮายาเตะแล้วมันต่างออกไป จะให้หลอมและขึ้นรูปเกล็ดกับกระดูกเท้าก้าด้วยปานพิฆาตมังกรเนี่ยนะ นั่นคงเป็นการทำลายล้างไม่ใช่การสร้างแน่ แต่ว่าแน่นอนหากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากฮายาเตะเลยก็จะไม่ถือว่าได้ผลิตไอเทมร่วมกัน ตอนนี้อยู่เฉยๆก่อน เอาไว้ฉันบอก เดิมทีกริดวางแผนเอาไว้อย่างละเอียด แทนที่จะหลอมและขึ้นรูปเกล็ดกับกระดูกชาวก้าด้วยปานพิฆาตมังกร เขานั้นวางแผนที่จะใช้มันเป็นวัตถุดิบชนิดหนึ่งเหมือนกับกระดูกและก็เกล็ดแล้วก็บรรจุลงไปใส่เป็นส่วนหนึ่งของชุดเกราะก็หมายถึงเอาปานพิฆาตมังกรมาเป็นวัตถุดิบแล้วก็ยัดลงไปในชุดเกราะเนี่ยคุณสมบัติพิฆาตมังกร โดยที่ระหว่างการสร้างชุดกริดจะเปิดใช้อำนาจของดราก้อนไนท์เพื่อฉีกเกล็ดเทาก้า แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลับยุ่งเหยิงตั้งแต่แรกเริ่ม ดราก้อนไนท์ถูกผนึก นึกแล้วเชียว ท่านคงอึดอัดมากสินะ ฮายาเตะถามด้วยความเป็นห่วงกริดผู้ที่ดูสับสนจนพูดแต่ละประโยคได้อย่างยากลำบาก เขาเป็นกังวลเป็นเพราะว่ารู้จักมิติแห่งนี้ดียิ่งกว่าใคร หรือว่า เดี๋ยวนะ ขณะลังเลว่าควรอธิบายสถานการณ์นี้ดีหรือเปล่ากริดก็ผุดไอเดียน่าสนใจขึ้นมา ขั้นตอนการฉีกเกล็ดเท้าก้า เราไม่ต้องทำเองก็ได้นี่ ทางออกของปัญหาง่ายและธรรมดากว่าที่คิดเอาไว้ ฮายาเตะ ขอรับเกิดอะไรขึ้น ปานพิฆาตมังกรผนึกอำนาจของมังกรโบราณได้ไหม คง ไม่ได้ มังกรโบราณมีลำดับชั้นสูงกว่าข้ามาก หากหวังผลลัพธ์ดังกล่าวจากปานพิฆาตมังกรจำเป็นต้องบรรลุเงื่อนไขบางอย่างล่วงหน้า เช่นการจู่โจมทางจิตใจหรือสร้างบาดแผลบนร่างกาย ถ้าอย่างนั้น ลองโจมตีใส่มันหน่อยกริดนำเกล็ดเท้าก้าออกมาวาง ย่อมได้ ปานพิฆาตมังกรที่ล่องลอยอยู่เต็มโลกจินตภาพตอบสนองต่อความคิดของฮายาเตะในชั่วพริบตา พวกมันก่อตัวเป็นรูปร่างสายฟ้าแล้วผ่าลงมายังเกล็ดเท้าก้าบนทั่งเหล็กขนาดใหญ่ นี่แหละ รอยยิ้มกระจายไปรอบปากกริดผู้เห็นเกล็ดมังกรโบราณแตกกระจายไปคนละทิศละทาง